สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ปุ้นก็มาขอใช้สถานที่ บ้านแม่เพื่อนนะคะ อยู่ที่ ตำบลปากควา จังหวัดสุโขทัยค่ะ นี่รู้จักไหมว่าดอกอะไร ดอกพุดนะคะ ดอกพุดเยอะมากๆเลย เพราะที่นี่นะคะ บรรยากาศดีเลิศเหมาะกับการทำกับข้าว สไตล์เรามากๆนี่นะคะ สามารถเดินลงไปได้ด้วย ชึบ นี่นะคะดูสิ อากาศดีมาก ข้างหลังก็จะเป็นสวนกล้วยทั้งหมดเลยนะคะเลยเสาไปนะคะก็จะเป็นสวนกล้วย เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็สวัสดีค่ะ พบกับช่อง BM Channel นะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปสั้นๆนะคะ พี่ปุ้นจะ ทำเมนู ยำไก่ใบมะกอกให้ รับชม รับชมนะคะ ให้รับชมเฉยๆให้ทานได้ให้ทานแล้วนะ อันนี้เมื่อกี้นี้ไปคั่วพริกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีพริก หอมกระเทียม หอมจริงๆ มาดูกันเลยนะคะ ก็ใส่ หอมกระเทียมพริกใส่ไว้หมดเลย ใส่ได้หมดเลยจ้ะตำ ตำนะคะตำ ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ สำหรับ ยำไก่ใบมะกอก หอมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราคั่วเอง ตำจ้ะตำจ้ะตำจ้ะ ก็พอหอมกระเทียมพริกนะคะ ได้เอ่อก็คือแบบประมาณนึงแล้วอะไม่ได้ละเอียดนะ เราเอาแค่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนเนี้ย ก็ใส่น้ำนี้เลยค่ะ กะปิ ตาช่างใส่นิดเดียวพอนะคะ ให้พอหอมๆจริงๆอะอยากเอาย่างไฟนะ แต่ว่ายังไม่ได้ก่อไฟเนาะ ก็พอแล้วนะคะ ความละเอียดประมาณนี้นะ ดูดูดู ก็จะตักใส่ถ้วยเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไป พี่ปุ้นก็จะก่อไฟ
ไปไหน
ก่อไฟเพื่อที่เราจะเอ่อย่างใบมะกอกนะคะ แล้วก็ย่างไก่ของเรา จะให้ดีจริงๆมันต้องเป็นไก่บ้านเนาะ แต่วันนี้หาไม่ได้นะคะ เราใช้ไก่ไก่ไก่เหนียวอะ
เอาให้ดิบกันให้ตักเลย
ไก่ตลาด ไก่แมคโคร
ที่ตายกันไปข้างนึงนะ
ขั้นตอนการก่อไฟนะคะ ก็ดู
ทำไมมันเต้นนวลนวล เอารองเท้าผ้าใบไปชุบน้ำเต้นจนรองเท้าผ้าใบแห้งอ่ะ
โอ้ ขนาดนั้น
ของพี่เตี้ยอ่ะ
เออ เราไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรเขา
พอไฟเริ่มนี้เราก็ค่อยๆวางถ่านลงไปนะคะ นี่นะคะใบมะกอก เราต้องเอามาย่างไฟก่อนนะคะ เอาใบมะกอกมาย่างไฟ ใบมะกอกเริ่มจะใกล้จะได้แล้วนะคะ แบบนี้เลย มันจะต้องแบบหอมๆไหม้นิดนึง หลังจากที่พี่ ย่างใบมะกอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนเอาไก่มาย่างแล้วเห็นไหม เลือกเป็นสะโพกไก่มานะคะ เพราะว่าเนื้อมันเยอะ เดี๋ยวเราต้องฉีกเนื้อไก่เป็นเส้นๆนะคะ เพื่อที่เอาไป ยำกับใบมะกอก เดี๋ยวเราดูเลยนะคะ อากาศดีมาก ลมเย็นมากเลยนะคะ ที่เนี่ย ดูดิ ดูผมพี่ปุ้นดิ <laughs> เห็นไหมเห็นไฮไลท์กันไหม ดูนะคะ <laughs> ไฟไหม้ ไฟไหม้ไก่ ไฟไหม้ไก่ โอ้ย มันมันออกนะคะ <laughs> โอ้โห
เกรียม
กินได้กินได้ไม่เป็นไร ไก่เสร็จแล้วนะคะ นี่ ดำไหมล่ะ ไก่ดำ ไก่ดำ ก็เดี๋ยวเราจะฉีกไก่นะคะ ย่างแล้วก็ไม่เอาแห้งมากนะ ไก่ต้องแบบแค่พอสุกนะคะ แค่สุกอะแต่ไม่ถึงกับแห้งอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่ปุ้นก็จะมานั่งฉีกไก่เป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวไปเก็บมะนาวกันนะคะ เตรียมของเสร็จแล้วขาดมะนาว ไปขโมยมะนาวกันดีกว่า ไปขโมยมะนาวกันดีกว่า เดี๋ยวให้ดู นี่ ขโมยมะนาว อันไหนใช้ได้แล้วบ้างเอ่ย เก็บ นี่ เดี๋ยวไปทำกันเลย ตอนนี้พี่ปุ้นเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ไงหลักๆของเราก็คือ ใบมะกอก อันอันนี้เอาไปย่างไฟอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็มาซอยซอยซอยหน่อยนึงนะคะ น้ำพริกที่ตำเอาไว้ น้ำปลา ไก่ฉีกค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะคะ ทั่วๆไป ชูรสน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย มะนาว ก็หอมผักชีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวมายำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ไก่ที่เราฉีกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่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 ฉีกจ้า สุก พอสุกนะคะ เนื้อยังไม่แห้งนะคะ แต่สุกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นน้ำพริกที่พี่ปุ้นตำไว้ หอมแดงกระเทียมพริกขั่วนะคะ แล้วก็เติมกะปิลงไปนิดหน่อยนะคะ ตอนหลังก็เพิ่มข่าลงไปนิดนึง ใส่น้ำพริกลงไปนะคะ ยำคลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ให้น้ำพริกกับไก่เข้ากันก่อน ถ้าไม่เกรงใจนี่พี่ปุ้นใช้มือแล้วนะ ต่อไปก็ นี่ครับ พระเอกครับ ใส่มะกอกย่างครับ ใส่ไปเลย เติมน้ำปลาจ้ะ อืม อันนี้มันติดไม่เป็นไร ค่อยๆเติมนะคะ แล้วก็ค่อยๆชิมเนาะกันกันกัน ตัดหวานด้วยน้ำตาลนิดนึง หยิบมือเดียวนะคะ บีบมะนาวเลยจ้า มะนาว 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 มะนาวเราไม่ได้ซื้อนะ ขโมยแม่นะคะ นิดนึงครับ โอเค คลุกเคล้าเลยจ้ะ ลองชิมดูนะคะ ลองชิมดูว่าเป็นไงบ้าง ลองชิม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  เปรี้ยวแล้วนะคะ ก็ เติมน้ำปลาหน่อย ก็ ผงนัวนิดนึงอุ้ย ผงนัวลงไป อะไรรวมกันไม่เป็นไรนะคะผงเยอะ อืมขั้นตอนสุดท้ายก็ โรยผักชีลงไป ผักชีนะคะ โอเคคลุกเคล้า เสร็จแล้ว ยำไก่ใบมะกอกนะคะ ใครยังไม่เคยทานนะคะลองทำดูนะคะรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มเปรี้ยวใบมะกอกนะคะ ตัดหวานนิดหน่อย อันนี้เป็นกับแกล้มก็ได้อย่างดีเลยนะคะหรือว่าจะเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับเมนูยำไก่ใบมะกอกของพี่ปุ้นนะคะ นี่ดูหน้าตาหน้าตาน่าทานไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมมีลูกมะกอกเลยเห็นไหมคะ ก็ยังไงนะคะพี่ปุ้นฝากติดตามนะคะช่อง BM Channel เบลหม่ำอ่า บี เอ็ม B BM เบลหม่ำ Channel ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามที่สำคัญฝากคอมเมนต์ คอมเมนต์ด้วยว่าเป็นยังไงอยากให้ทำอะไรหรือว่าอะไรแนะนำได้เลยนะคะคือติชมได้เนาะยังไงวันนี้พี่ปุ้นก็ต้องขอไปกินก่อนละกันกับแกล้มก็ดีนะคะกับข้าวก็ได้นะคะเมนูนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ